ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายรัฐสภาลูกบัว โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายรัฐสภาลูกบัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ การศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนพัฒนาสามัคคี อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอำนาจเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ระดับชั้นปริญญาตรี จบการศึกษาคณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ภาระหน้าที่ด้านการสอน ได้รับผิดชอบในการสอนรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สี่ ห้อง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด รวมชั่วโมงในการสอน ยี่สิบเจ็ด คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ห้องเรียนพิเศษ เป็นครูเวรประจำวันศุกร์ รับผิดชอบโครงการเศรษฐกิจพอเพียง รับผิดชอบฝ่ายอาคารสถานที่และกิจกรรมอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ เป็นกันเองกับผู้เรียน เป็นผู้มีใจกว้าง ทำความเข้าใจกับนักเรียน ยึดหลักว่าทุกคนมีเหตุผลของการกระทำ เพื่อไม่ตัดสินผู้เรียน และเข้าใจการกระทำของผู้เรียนทุกคน ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือก ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ที่ข้าราชการ ในฐานะพลเมืองที่ดี รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น มีการยึดหลักพรหมวิหารสี่ มีความยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น วันเข้าพรรษา วันลอยกระทง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมถึงประเพณีประจำท้องถิ่น เช่น ประเพณีบุญผะเหวด เพื่อส่งเสริมและตระหนักคุณค่าของวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการเคารพธงชาติ และร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า มิได้ขาดจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของครูและนักเรียน แต่งกายชุดพื้นเมือง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย มีความเต็มใจที่จะบริการแก่ผู้ปกครอง นักเรียนที่มาติดต่อราชการ กับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน ยึดมั่นในหลักธรรม คำสอนทางพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่น ดำรงชีพตามทางสายกลาง สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน การศึกษาต่อ โดยมีการติดตามข่าว การเคลื่อนไหวทางการศึกษา ในเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพอยู่เสมอ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงคือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบความต้องการ สภาพสังคม เศรษฐกิจ ครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ ดูแลและหวังดีต่อศิษย์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยไม่หยุดแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของชั้นเรียนตนเอง มีการนำวิธีการสอนแบบใหม่ๆมาใช้ในชั้นเรียน เพื่อสนับสนุนการคิดของผู้เรียน เป็นชั้นเรียนที่เน้นกระบวนการแก้ปัญหา และเห็นคุณค่าแนวคิดของผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์ของวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และหลักสูตรของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการเรียนแบบมุ่งเน้นสมรรถนะ ครบและครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้มีการดูแลในชั้นเรียน เพื่อศึกษาพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน แล้วนำมาพัฒนาในการจัดเรียนการจัดสอนในครั้งต่อไป สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ และพัฒนาตัวเองในการอบรมวิชาชีพในด้านต่างๆตามกิจกรรมที่กำหนดในแต่ละช่วงวันและเวลา สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ชัดเจน สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลของการทำงาน การใช้และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลภายในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาร่วมกัน ในการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายของสถานศึกษา อย่างมีความรู้ความเข้าใจในภาระงานต่างๆ ทั้งงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รวมทั้งให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ การใช้สื่อมัลติมีเดีย การใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint เพื่อนำเสนอสถานการณ์ต่างๆ ใช้แอปพลิเคชัน YouTube ในการจัดการเรียนการสอน แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ใช้ คิว อาร์ Code ในการทำแบบทดสอบ แอปพลิเคชัน Facebook เพื่อใช้การส่งงานทางอินเทอร์เน็ต ช่วยลดการสิ้นเปลืองของกระดาษ เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการจัดเรียนการสอนที่กล่าวมาข้างต้น นอกจากช่วยดึงดูดความสนใจของผู้เรียนแล้ว ยังช่วยแก้ไขข้อจำกัดทางการใช้สื่อ ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน สามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยทุกท่านเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้า นายรัฐสภาลูกวัว ครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ขอขอบคุณครับ